สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและลูกค้าทุกท่านวันนี้อยู่กับผมแอดมิน เจ SqzX นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสุ่มสกินใหม่ของแวนให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปองและจะมาแนะนำโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเติมคูปองไปสุ่มสกินแวนตัวนี้นะครับขออนุญาตขึ้นโปรโมชั่นก่อนเลย โปรโมชั่นประมาณนี้นะดูคร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีในท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยสำหรับสกิน Shark Tamer ของ Valhein นะครับก่อนอื่นนะครับตัวหน้ากิจกรรมจะอยู่ที่หน้าล็อบบี้แดนฉลามข้างนั่นแหละครับคลิกไปเลย ผมคลิกปุ๊บพอคลิกปุ๊บเราจะเข้าสู่หน้าตัวกิจกรรมนะครับซึ่งหน้าตัวกิจกรรมมองไปที่หลอดทางซ้ายครับหลอดทางซ้ายคือหลอดที่เราจะต้องเก็บสเปรย์ซึ่งถ้าเราเก็บสเปรย์เนี่ยครบ15ชิ้นเราจะได้ในส่วนสกินแวนทันทีนะครับส่วนคลิกเพื่อเลือกตรงฝั่งขวามือเนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าอยากให้ไอเทม2ชิ้นที่ต้องการเนี่ยมันเป็นไอเทมชิ้นไหนบ้างนะครับ สมมติผมเลือกเป็นลูกแก้วฝั่งนั้นลูกแก้วฝั่งนี้จริงๆคุณผู้ชมที่เอาไปสุ่มกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมันสามารถเลือกสกินได้ด้วยนะครับเลือกฮีโร่ที่คุณต้องการได้ด้วยแต่ ID นี้ที่ผมมาสุ่มมันมีทุกอย่างแล้วดังนั้นมันเลยขึ้นว่าคุณมีไอเทมนี้แล้วมีให้เลือกแค่ลูกแก้วนั่นแหละนะครับดังนั้นจะประมาณนี้กดยืนยันไปเลยครับ เมื่อกดยืนยันปุ๊บนะครับจะมีให้ปาดาวกระจายแบบ1ดอกแล้วก็3ดอกแล้วก็อันนี้คือระดับมือสมัครเล่นแต่ถ้าเกิดว่าปัดไอตัวเลือกด้านบนไปทางเป้านักฝึกฉลามเนี่ยนะครับราคาจะสูงขึ้นแต่โอกาสที่จะได้สกินนั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นเราจะสตาร์ทตั้งแต่ 21,306 คูปองสุ่มกันแบบ3ดาวกระจายสัก5ครั้งก็แล้วกันเรามาดูกันว่าจะได้สกินแวนหรือเปล่านะครับก่อนอื่นผมขอบันทึกก่อนละกันว่า3ดาวกระจายครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้240คูปองนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็กิจกรรมมันก็จะปาดาวกระจายไปตรงหน้าครับเราเลือกปาเองไม่ได้ระบบมันปาให้จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงฮะ โอเคครั้งแรกไม่ได้สักกระป๋องเลยนะครับได้เป็นไอเทมกับหินเลื่อนขั้นนาคอสหมดเลย อ่ะต่อเนื่องนะครับ ครั้งต่อไปได้อะไรฮะโอ้โหโอ้โห นี่ครับได้สเปรย์เครื่องดื่มชูกำลังโอ้โหมันเป็นเครื่องดื่มเหรอตอนแรกผมนึกว่าสเปรย์นะครับได้มาแล้ว3อันก็จะได้ไอเทมทางฝั่งซ้ายมือขึ้นมาตามกราฟเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมปาไป2รอบแล้วนะผมปารอบที่3ครับถ้ามางั้น เรียบร้อยครับได้มาอีก3ขวดอ่ะโอเคทีนี้เราจะปาอีก3รอบ นะครับเหลืออีก2รอบสินะครับตอนนี้ปาไป3แล้วอันนี้รอบที่4โอ้โหเกลือว่ะ นะครับต่อไปรอบที่5นะครับ โหได้ไหมเนี่ย Nope. ได้เครื่องดื่มชูกำลัง3ผมว่าเราปาทีละดอกแล้วกันอันนี้เราปาแบบ5ดอก3 5ครั้งติดแล้วนะ3ดอก5ครั้งติดยังได้มาแค่8ชิ้นเลยนะครับเพราะงั้นเราปาทีละอันดีกว่าเผื่อจะมีโอกาสได้ของดีกว่า80ไม่เอาครับไปต่อฮะ80ครั้งที่2ครับ โอ้ ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยขาดอีกไม่กี่ชิ้นเองขาดอีกแค่3ชิ้นนะครับ ไปครับอันนี้ครั้งที่3นะครับแบบทีละดอก ไปครับต่อครับครั้งที่4ฮะ โอ้โหเกลือต่อมาครับครั้งที่5ครับ เฮ้ยได้แวนเลยแม่งปาเข้าแวนเต็มๆเลยหู นะครับสุดยอด ได้เรียบร้อยเลยครับไม่จำเป็นต้องไปพึ่งไอ้หลอดด้านซ้ายและถ้าคุณโชคดีคุณก็จะปาโดนแล้วก็คือได้เลยอย่างนี้นะครับโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติดวงไม่ดีปาไม่โดนแวนก็คือปาเก็บในส่วนของพวกไอ้เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับให้ได้ครบ15อันก็จะแลกได้แวนแล้วด้วยอันนี้ผมก็ได้กราฟทางซ้ายมือแค่2อย่างนะครับเป็นลูกแก้ว นะครับก็กดรับด้านข้างด้วยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นะว่าหมดไปกี่ปองของทุกอย่างก็จะไปอยู่ใน อีเวนต์ระบบอันนี้โอเคผมกดรับเลยนะฮะ ลูกแก้วลูกแก้วแล้วก็ skin ครับเย็ดเคโคตรเท่ แวน Shark Tamer นะฮะ น่าจะเป็นสกินแวนที่สวยที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะนะครับก็แล้วแต่คุณว่าจะชอบ skin ไหนมากกว่าบางคนก็ชอบ AIC บางคนก็ชอบอันนี้นะครับ โอเคประมาณนี้โอ้โหของรางวัลเยอะจัด โอเคเรียบร้อยได้มาอยู่ในคลังละ โหเฟี้ยวมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเนื้อหาการสุ่มกิจกรรมนะครับคูปองที่หมดในครั้งนี้เนี่ยผมขออนุญาต คำนวณสักครู่นะครับณตอนแรกนะครับผมมีอยู่ที่ 21306 ปัจจุบันผมเหลือ <laughs> โอ้โห 19,000 นะครับ 19,737 นะครับพอผมลบกันปุ๊บเท่ากับผมหมดไปกับสกินแวนประมาณ 1,500 คูปองแต่ผมสังเกตจากลูกค้าที่มาเติมกับผมประจำเนี่ยบางท่านหมดไม่ถึง 1,000 ปองเองนะบางคน 800 900 ปองก็คือได้แล้วดังนั้นผมคิดว่าโปรโมชั่นที่ผมจะจัดเนี่ยนะครับจะต้องเป็นราคาที่มีทั้งแบบคนดวงดีและแบบคนที่ต้องการ make sure อย่างผมนะครับดังนั้นผมจะจัดโปรโมชั่นไว้ทั้งหมด2ราคาตามภาพนี้เลยครับ ก็จะมีทั้งราคาแบบ 1,100 บาทและราคาแบบ 740 บาทนะครับถ้าคุณเติม 740 บาทคุณก็เอาไปเลยครับ 1,050 คูปองเอาไปสุ่มดูนะฮะเพราะว่าบางคนก็หมดไม่ถึง 1,000 ปองสำหรับสกินแวนตัวนี้ส่วนถ้าใครนะครับมีงบสูงขึ้นมาหน่อยอยากสุ่มให้มันได้ชัวร์ๆจริงๆมันก็ไม่ชัวร์หรอกแต่คูปองมันได้ไปเยอะดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงนะครับก็ 1,100 บาทได้ 1,610 คูปองอันนี้ก็คุ้มเช่นเดียวกัน ดังนั้นไปลองพิจารณากันดูว่าคุณอยากเติมแบบ make sure หรือว่าอยากเติมแบบโอกาสได้ไม่เยอะมากเน้นเสริมดวงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ราคามีให้เลือก 2 แบบนะครับ แต่จะเติมราคานี้ได้ คุณจะต้องเป็น ID Garena เชื่อมกับ Facebook นะครับ หรือเป็น ID Facebook โดยตรง แต่ถ้าคุณเป็น ID Garena เฉยๆเนี่ยจะต้องเติมในราคาด้านล่างเลยนะ ก็คือ 850 กับ 1,300 นะครับ เว้นแต่ว่าคุณอยากเอา Garena เชื่อมเฟซซึ่งถ้าคุณทำไม่เป็นแอดมินเราสอนได้นะครับ ก็จะสามารถเติมในราคาแบบ Facebook ได้เลย 1,100 740 แค่เอา Garena เชื่อมกับ Facebook เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนื้อหากิจกรรมมันจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับโปรโมชั่นก็มีตามนี้เลย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากเติมคูปองกับเรา เอาคูปองไปสุ่มกิจกรรมแดนฉลามคลั่งของแวนร่างใหม่เนี่ยนะครับก็เติมได้เลยนะครับ สนใจ inbox มาที่แฟนเพจและ Line แอดของเราได้เลยทั้งแฟนเพจและ Line แอดเราจะทำการแนบไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ทำการ inbox มาสั่งซื้อคูปองเอาไปสุ่มสกินใหม่ของแวนกับเราได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แนะนำโปรโมชั่นกับสุ่มให้ดูและประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ